ทางลัดไปถ้ำนาคา ถ้ามาจากบึงกาฬ ให้เลี้ยวขวา ถ้ามาจากนครพนม ให้เลี้ยวซ้าย ที่สี่แยกดงบัง ขับตรงไปบ้านดงชมพูจนเห็นป้ายบอกทางไปถ้ำนาคา ให้เลี้ยวซ้ายขับไปตามทาง จนถึงสี่แยกที่มีจักรยานใหญ่ตรงหัวมุมซ้าย และป้ายข้อความ ถึงแล้วภูลังกา ให้เลี้ยวซ้าย ขับไปจนเห็นป้าย ถ้ำนาคา สีน้ำตาลเหลือง แล้วค่อยเลี้ยวซ้ายลง ถ้ามาจากสกลนคร เมื่อผ่านอำเภอเซกาเข้าใกล้ตัวอำเภอบึงโขงหลงแล้ว จะผ่านโค้งหักศอกไปทางซ้าย ผ่านโรงเรียนอนุบาลสาสนสิทธิ์อำนวยทางขวา ผ่านโค้งขวาที่มีแท่งแบริเออร์กั้นกลาง ผ่านป้อมตำรวจทางขวา ผ่านไปรษณีย์บึงโขงหลงทางซ้าย แล้วจะเห็นป้ายบอกทางไปถ้ำนาคาก่อนถึงหมู่บ้านดงสว่าง ให้เลี้ยวขวาผ่านกลางหมู่บ้านดงสว่าง หมายเหตุ GPS อาจพาตรงไปเข้าทางบ้านดงชมพูซึ่งเป็นเส้นทางที่ไม่ผ่านชุมชน แต่เป็นทางอ้อม เมื่อพ้นเขตบ้านดงสว่างแล้ว ขับไปตามทางจนถึงสี่แยกจักรยานใหญ่ ขับตรงไปจนเห็นป้ายถ้ำนาคาสีน้ำตาลเหลือง จึงเลี้ยวซ้ายลง ถ้ายังไม่ถึงป้ายนี้อย่าเพิ่งเลี้ยว หลายท่านเลี้ยวที่ป้ายอื่นทำให้เสียเวลากลับออกมา